สอนสลับบัญชี Free Fire สำหรับน้องๆที่ใช้ iPhone หรือว่า iOS นะครับผม เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับ iPhone คนที่ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมแล้วเล่น Free Fire หลาย ไอ ดี นะครับผมแล้วสลับบัญชี Free Fire ไม่ได้นะฮะ อันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับน้องๆ คลิปนี้ลุงขอแบบเรียวๆเลยอ่าไม่ตัดต่อเลยนะครับน้องๆจะได้เห็นเลยว่าสามารถสลับบัญชี Free Fire ได้จริงๆนะครับอันนี้เข้าไปเป็น ไอ ดี ไก่อยู่นะ ตอนนี้เครื่องของลูกชายลุงไม่สามารถสลับบัญชี Free Fire ได้นะครับผมก็กดล็อกเอาท์ออกไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเข้าไปที่การตั้งค่ามือถือได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่า Safari นะครับน้องๆ กดเข้าไปเลยอ่าแล้วก็เลื่อนเข้าไปจนเจอคำว่าล้างประวัติและข้อมูลเว็บไซต์นะครับน้องกดเข้าไปได้เลยนะครับผมจิ้มไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กดล้างประวัติไปได้เลยนะครับผมนี่จัดการไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับผมอันนี้ไม่หายแน่นอนแล้วก็จะสามารถสลับบัญชี Free Fire ได้ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเข้ากันได้เลยนะครับผม กดออกไปแล้วก็ปัดหน้าจอทิ้งให้หมดเลยนะครับผมเหมือนเป็นการรีเซ็ตใหม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมามาดูกันว่าจะสลับได้จริงไหมนะครับผมกดเข้าเกมไปเลยนะครับผมเหมือนปกติเลยนะครับน้องๆอ่าอยากเล่น ไอ ดี ไหนก็ใช้เฟซนั้นด้วยนะครับผมอย่าลืมสลับตรงเฟซด้วยนะเปลี่ยนเฟซอ่ะถ้าใครมีหลายเฟซนะครับผม มาเข้ามานะฮะเมื่อกี้ยังเป็นอ่า ไอ ดี ไก่อยู่เลยนะมันสลับไม่ได้ลูกชายให้มาทำเออแล้วก็มีน้องๆขอมาเยอะมากลุงก็เลยทำปี สองพันยี่สิบห้า ให้ดูเลย นะครับนี่ กดไปที่ล็อกอินที่เฟซนะครับผมยืนยันไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่จะได้จริงหรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนี่เรียวๆเลยไม่มีการตัดต่อเลยทุกคน นี่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เห็นไหมเป็นชื่อเฟซที่เราต้องการแล้วนะครับกดยืนยันไปนะครับ หลังจากนั้นก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคมาละ เข้าไปดูนะครับผม จะเป็น เอ็ม แอล เอฟ เอ หรือเปล่า อ่ามาแล้วนะครับสลับบัญชีได้แล้วนะครับเห็นไหมทุกคน นี่ ง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะใช้ได้เลยนะครับวิธีนี้น้องๆลองไปทำดูนะครับหรือน้องๆคนไหนที่มีปัญหานะครับผมพบปัญหาก็สามารถคอมเมนต์บอกลุงได้นะครับผมเดี๋ยวลุงจะมาตอบกับทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามลุงอยู่นะครับผมแล้วเจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ